ท่านผู้ชม สาวลาวปากดีปากแจ๋วคนใหม่มาอีกแล้ว คนเก่ากลับถึงบ้านปลอดภัย คนใหม่ต่อคิวมาอีกแล้ว บทเรียนมีไม่จำ ยังทำกันแบบนี้อีกท่านผู้ชม ล่าสุดมีคนใหม่ออกมาอีกแล้ว ออกมาว่าพี่น้องไทยต่อว่าบูลลี่ชาไทยบอกว่าชาไทยจืดชืดเหมือนน้ำมูกอืมเหมือนน้ำมูกแกแกบอกว่าห่วยแตก ชาไทยไม่ใช่ชามหัศจรรย์นะทำไมแพงขนาดนี้ แล้วก็บูลลี่พี่น้องไทยด้วยที่ขายชาไทยบอกว่า อย่าไปซื้อกับมันนะเออไอ้ทอมตัวดำๆนั่น
ຊາມະຫາສະຈັນຕິ ຫົກສິບບາດ ຈາງກະຈາງປານຂີ້ດັງເຂົາ ຂີ້ດັງເຂົາຍັງແຊບກວ່າ ຫ່າມຶງເອີຍ ຈາງກະຈາງ จืดกะจืด จะไปซื้อเด้ออยู่พญาไทเด้อ อันทอมสูงๆຫັ້น ดำๆแหน่หั้น จะไปซื้อนำหัวมัน
สบายดีและสวัสดีทุกคนมาอยู่กับผม ยีเจ็ดท่านผู้ชม คนหนึ่งผ่านไป คนใหม่เข้ามา เมื่อไหร่จะจำเสียที บทเรียนก็มีเยอะแยะ โอ้โห ล่าสุดมีสาวลาวคนหนึ่งออกมาอีกแล้ว ออกมาต่อว่าบูลลี่ชาไทยพี่น้องไทยบอกว่ามันไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็บูลลี่คนที่ขายของด้วยว่า อย่าไปซื้อกับมันนะ เมื่อก่อน หลอกขายอะไรหมกไก่อะไรของแกนั่นแหละที่ผมให้ฟังก่อนหน้านี้ต้นคลิปนั่นแหละผมจะให้ฟังอีกเออคลิปแกมีหลายคลิป แกบ่นหลายอย่าง แกบ่นเรื่องค่าแรงด้วย ค่าแรงแกบอกว่าวันละสี่ร้อยไม่พอกิน เออ งานนั้นดี แต่เงินเดือนนั้นไม่ดี แกบอก แกพูดหลายอย่าง เห็นหลายคลิปอยู่ใน TikTok แก แต่ผมก็ไม่อยากเอามาพูดนะ ผมก็เอาเอามาพูดเรื่องนี้ก่อน แต่ถ้ายังมีน้องเขาเคลื่อนไหวอีก ผมก็จะออกมาพูดอีก แต่ในเรื่องนี้มันบูลลี่เออน้องบูลลี่ชาไทย บอกว่าชาไทยห่วยแตกจืดชืด เหมือนน้ำมูกอะไรก็แล้วแต่ที่แกพูดในคลิปนะ เอาอีกแล้ว บทเรียนก็มีอยู่ว่าคนพูดอย่างนี้จุดจบคือยังไงเออคนที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลที่ในทิศทางไม่ดี จุดจบจะเป็นยังไงก็น่าจะรู้อยู่ แต่ยังมีคนทำแบบนี้อยู่ ผมก็ไม่เข้าใจในสาวลาวคนกลุ่มนี้จริงๆทำไมไม่เลิกทำคลิปอย่างนี้ ล่าสุดมีอีกแล้ว นี่แหละที่ผมเอาคลิปให้ดูเมื่อกี้นี่แต่ผมจะให้ดูอีก ผมขอบ่นอีกสักพักแล้วกันอืมทำไมไม่จำล่ะ บทเรียนก็มีอยู่ และจุดจบเป็นยังไงล่ะ คนก่อนหน้านี้จำได้ไหม ไม่มีที่ยืนในสังคม ต้องหอบเสื้อผ้ากลับบ้านกลับประเทศลาว เงินเงินก็ไม่มีตกงาน ชีวิตพังหมด แทบจะไม่เหลืออะไร สุดท้ายกลับไปอยู่บ้านนอก ก็มีบทเรียนอยู่ทำไมไม่จำกันล่ะทำไมยังมีคนทำแบบนี้อยู่ไม่เข้าใจ และคนนี้ล่ะ เออ ก็รู้อยู่ว่ามันจะผิด แล้วมาทำทำไม รู้อยู่ว่ามันว่ามันต้องเป็นกระแส แล้วมาทำทำไม ก็มีบทเรียนอยู่ ผมว่านางคนนี้ก็คงจะเป็นคิวต่อไปนั่นแหละ ที่จะโดนไล่กลับประเทศ เหมือนผู้หญิงก่อนหน้านี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปดูเป็นยังไง
ຊາມະຫາສະຈັນຕິ ຫົກສິບ ບາດ ຈາງກະຈາງປານຂີ້ດັງເຂົາ ຂີ້ດັງເຂົາยังแซ่บกว่าห่ามึงเอ้ย ตั๋วขายอันนั้น มื้อน่ะตั๋วขายหมกไก่ มื้อนี้ได้กินได้กินหมกไก่ใส่ปี มื้อนี้บัดได้กินอันชาไทยปั่น บอกเอาชาไทยเป็นน้ำอะนะ พาดไปปั่นให้ข้อยหกสิบบาท จางกะจางจืดกะจืดจะไปซื้อเด้ออยู่พญาไทเด้อ อันทอมสูงๆหั่นดำๆแหน่หั่นจะไปซื้อนำหัวมันแซ่บก็บ่แซ่บ
เห็นไหมท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก แต่แค่คำพูดของแกนั่นแหละ มันกระแนะกระแหนกระแทกแดกดันประมาณนี้ท่านผู้ชม กระแทกแดกดันคนที่ขายนั่นแหละ บูลลี่คนที่ขายนั่นแหละ บอกว่าอย่าไปซื้อกับมันนะ ไอตัวลำทอมนั่น แล้วก็ชาไทยรสจืดเหมือนในคลิปนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูแหละ ชาไทย เออมันชาเทพเหรอ ทำไมราคาแพง ทำไมรสชาติไม่อร่อย แล้วจะบ่นทำไมล่ะ ถ้าบ่นก็บ่น บ่นปกติก็ไม่เป็นไร อันนี้บ่นโลกโซเชียล รู้ไหมนะ ว่าอะไรจะตามมา ก็ทัวร์ลงนะครับ ก็สมควรอยู่ถ้าบ่นอย่างนี้ เออ ผมก็ไม่เข้าใจในคนกลุ่มนี้จริงๆ รู้อยู่ว่าปัญหาอะไรจะตามมา บทเรียนก็มีให้เห็นอยู่แต่ไม่จำ และทีนี้จะเป็นยังไง ทัวร์ลงสิครับ พี่น้องชาวไทยคอมเมนต์เดือดในงานนี้ ก็สมควรอยู่ ถ้าไปมีใครคนไหนไปว่าอาหารประจำชาติบ้านเมืองผม ก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ผู้หญิงคนนี้พูดดูดิ ก็ไปบูลลี่อาหารการกินของเขาไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ ถ้าบ่นปกติก็ไม่เป็นไร งานนี้ยาวแน่ๆท่านผู้ชม หรือว่าไม่รู้จักโลกโซเชียลไทยว่ารุนแรงแค่ไหน ถ้าไม่รู้ก็ยินดีด้วย ตอนนี้คุณเข้าสู่ระบบแล้ว อืม คุณจะได้ดูไง ว่าโลกโซเชียลไทยรุนแรงแค่ไหน เออ คุณจะได้ดูไง เออ คนมึกคนก่อนหน้านี้ก็ดังไปแล้ว ดังจนดับไปแล้ว กลับบ้านไปแล้ว เออ มีน้ำหูน้ำตาด้วย คนต่อไปต่อคิวเข้ามา เออ งานนี้มีของเล่นใหม่แล้ว อืม ต่อคิวเข้ามา จะได้ดูไง ว่าโลกโซเชียลรุนแรงแค่ไหน และพวกคุณจะได้หลับตามๆกันไป ถ้าพวกคุณยังมีกิริยามารยาทยังทำคลิปแบบนี้เข้าสู่โลกโซเชียล คลิปดีๆไม่ทำ เอาละ งานนี้ก็ดีเหมือนกัน อืม โลกโซเชียลจะได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นนิดนึง อืม ไม่นิดนึงหรอกครับ ผมว่า เหมือนผู้หญิงก่อนหน้านี้แหละ โดนยับ โดนหมดทุกอย่าง เออ แล้วก็ไปร้องไปแจ้งความเขาเอาผิดเอาอะไรเขา ทั้งที่ตัวเองก็ผิด จะไปแจ้งความเอาผิดเขาทำไม ตัวเองก็ผิด อืม ผมว่าผู้หญิงคนนี้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเขายังไม่หยุด ถ้าเขายังมีคลิปแบบนี้ออกมาต่อว่า เออ ต่อว่าพี่น้องไทย หรือว่าต่อว่าให้นายจ้าง ว่าเงินเดือนแค่สี่ร้อยไม่พอกินพอใช้ เงินเดือนแค่นี้จะอยู่ได้ยังไง แกบ่นในคลิปนะ ผมเห็นอยู่ แต่ผมไม่เอาลงครับ แต่ผมรอดูแล้วกัน ว่าน้องเขาจะเป็นยังไง ผมให้โอกาสคนครับ ผมอยากรู้ว่าแกจะเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าแกไม่เปลี่ยนแปลงก็ค่อยดูกันอีกทีแล้วกัน ผมหวังนะ หวังว่าน้องเขาดูคลิปนี้นะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะไปถึงหูน้องเขานะ ผมว่าออกมาขอโทษดีกว่า จะได้จบสวยๆ อืม แล้วเขาตรวจสอบนะ ว่าคุณมีบัตรยังไม่มีบัตร โลกโซเชียลรุนแรง รู้ด้วยว่าคุณมีบัตรหรือไม่มีบัตร ตอนนี้ผมก็รู้ว่าคุณอยู่ไหน แต่ผมไม่พูด อืม น้องเขาอยู่แถวนี้แหละครับ เขตกรุงเทพนี่แหละ อืม ผมยังไม่พูดแล้วกัน คอยดูแล้วกัน อืม แกบอกว่าทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรของแกนั่นแหละ เออ ค่าแรงไม่พอกินพอใช้ ถ้าไม่กินพอกินพอใช้ พูดแค่นี้ก็พอ อืม จะพูดยาว อันนี้พูดยาวเกิน หลายสิ่งหลายอย่างที่แกพูด เออ ถ้าพูดแค่นี้บอกว่า เงินไม่พอกินพอใช้ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ ถ้าเงินไม่พอกินพอใช้นี่ จะบันละพันกว่าบาทก็ไม่พอกินพอใช้หรอก เพราะคุณใช้เปลืองไง เพราะคุณไม่รู้ว่าเงินคุณได้แค่นี้ คุณต้องกินประมาณไหนถึงจะมีเงินเก็บ ถ้าคุณบอกว่าเงินมีเงินสี่ร้อย คุณก็กินวันละสี่ร้อย ก็จบดิทีนี้ วันละพันก็ไม่เหลือ ถ้าคุณมีเท่าไหร่กินหมดเท่านั้น ถ้าคุณไม่เก็บ ถ้าคุณไม่รู้ด้วยว่าจะเก็บยังไง นี่จะโทษเขาไม่ได้นะ วันละสี่ร้อยก็ถือว่าแพงแล้วนะ แรงงานต่างด้าว บางคนวันแค่สองร้อยกว่าบาทเขายังมีเหลือเลย วันละสามร้อยกว่าบาทเขายังมีเหลือเลย แต่อันนี้คุณวันละสี่ร้อยคุณยังบ่นอยู่ ขนาดเขาวันแค่สองสามร้อยเขายังไม่บ่นเหมือนคุณเลย แถมงานหนักกว่าคุณอีกผมว่านะ อันนี้คุณปากดีจริงๆ เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าโลกโซเชียลมันรุนแรงแค่ไหน และทีหลังอย่าออกมาขอโทษบอกว่า รู้รู้เท่าไม่ถึงการอีกนะ อืม ร้องไห้มีน้ำหูน้ำตาเหมือนคนก่อนหน้านี้ หรือว่าน้องเขาไม่ดูคลิปก่อนคนก่อนหน้านี้ว่าจุดจบเป็นยังไง ถ้าไม่ดูก็โอเค ต่อคิวเข้ามาจะได้รู้ จะได้ดูดูด้วยตัวเองเลยว่ามันจุดจบมันจะเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มแล้ว อืม คิวต่อไป คิวต่อไปพี่น้องไทย รถทัวร์เตรียมเลยเลย ไปจอดถึงหน้าบ้านนางเลยเลย พวกแกไง บูลลี่ไง บูลลี่ชาไทย บูลลี่แบบว่าคนไทยที่ขาย บอกว่าตัวดำๆอย่าไปซื้อกับมันนะ โอ้โห แรง แรงเกิน ถ้าพูด ถ้าพูดไม่ไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียลก็ไม่เป็นไร อันนี้แกพูดลงโลกโซเชียล มันต้องเป็นกระแสอยู่แล้ว ถ้าพูดอย่างนี้ บูลลี่เขาเต็มๆนั่นน่ะ อืม จะอร่อยหรือไม่อร่อย ผมก็ไปเคยซื้อกินอยู่ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อืม ไปกินเตี๋ยวกินอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมันมันไม่อร่อยไม่ถูกใจผมก็ไม่พูด มันจะเสียความรู้สึกไง ถ้าพูดก็เก็บไว้ในใจ ก็คนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะ ขนาดคุณบอกว่าอร่อยในสิ่งที่คุณบอกว่าอร่อย แต่คนอื่นเขาบอกว่าไม่เอาไม่ชอบ ไม่อร่อยเลย เห็นไหม คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน คุณบอกว่าไม่อร่อย แต่คนอื่นเขาอาจจะอร่อยก็ได้ อันนี้คุณมาบูลลี่เลย ประกาศลงโลกโซเชียลว่าไม่อร่อยห่วยแตกอย่างนู้นอย่างนี้ งานนี้ยาวแน่ๆท่านผู้ชม คอยดูแล้วกันมันจะจบยังไง ผมว่าไม่แตกต่าง เหมือนผู้หญิงก่อนหน้านี้แน่ๆเลย จุดจบคล้ายๆกัน หอบเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าแทบไม่ทัน วิ่งกลับบ้าน อืม คอยดูมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็ดูกันดูกันว่าประวัติแกจะมีอะไรบ้าง ผมไม่อยากไปขุดคุยนะ ผมให้โอกาสคนผมรู้ ถ้าท่าน แต่ถ้าน้องไม่หยุด ก็คอยดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไร อืม ผมจะเล่นแรงกว่านี้นิดนึง ถ้าน้องไม่หยุดนะ ผมแนะนำคนลาวคนหนึ่ง ผมไม่รังเกียจคนลาวนะ ผมอยากให้คนลาวเคารพกฎหมายบ้านเมือง และก็เคารพ สถานที่เขาด้วย นี่คือประเทศเขาเราเราเข้ามาทำมาหากิน เราไม่ได้มาเข้ามาแบบว่าไปสร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วนให้ประเทศเขาจะดีหรือไม่ดีก็เก็บไว้ในใจ อย่าพูดอย่างนั้น คนอื่นเขาไม่ได้พูดเหมือนคุณ เขาไม่ได้มีปัญหาเหมือนคุณ แต่พวกคุณอยากมีปัญหา โลกโซเชียลก็จัดให้อะไรท่านผู้ชมผมผมก็ยังพูดแค่นี้แหละ ใครมีความคิดความเห็นยังไงกับคนคนนี้ ว่านางสมควรโดนไหม สมควรอยู่แบบนี้ไหม หรือว่าสมควรนะปล่อยวาง ทุกคนจะให้อภัย หรือว่าทุกคนจะไม่ยอมต้องทัวร์ลงสุดๆ ก็คอยดูต่อไป ผมว่าส่วนตัวผมนะ คนพวกนี้มันต้องมีบทเรียน มันจะได้รู้ มันจะได้จดจำไงฉะนั้นไม่มันไม่จดจำหรอกครับ มันต้องทัวร์ลงส่วนตัวผมนะ อันนี้ผมฝากให้ท่านผู้ชมคิดเองแล้วกันว่านางนางคนนี้สมควรโดนทัวร์ลงไหม อืมคอยดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น จุดจบจะเป็นยังไง อะไรท่านผู้ชม ใครมีความคิดความเห็นคอมเมนต์ใต้คลิป มันขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี
เจ้าอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่ตัวอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืมอ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้รู้ว่าว่าอ้ายยังคิดถึง